อืม อรุณสวัสดิ์ เอาล่ะ เอาโอเคมาด้วยให้ พังแล้วไม่เป็นไรค่อยไปหาเพิ่ม นี่เราไปดู quest ก่อนครับ เอาทีละอันก่อนนะ อันนี้ก่อน คือประมาณว่า ไปดูว่าทำไม เลเซอร์มันถึง ไม่ไม่ไม่ดีเหรอเพราะอะไรอ่ะต้องไปเช็คเหรอสายเหรอถ้าตัดสายเออแม่งโมโหตีแม่งเลย ไม่ใช่ว่ามันเป็นอร่อยสุดใจเฮ้ย เราต้องขายได้ขายดีแบบนี้พูดเลย ตรงนี้คือ ไม่มีอะไรเลยครับ โอเคผมต้องไปสำรวจคือนี้เราต้องทำแสงเลเซอร์ให้มันให้มันยิงเต็มที่ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่รู้ว่า <coughs> ทำยังไงอ่ะ ฉะนั้นผมจะไปดูเครื่องนั้นก่อนแล้วกันนะ เครื่องนี้ก็เอาก็ยิงเต็มแล้วนี่หว่าสองเครื่องอ๋อเหลือเครื่องเดียวครับ ดูตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะผมว่าต้องไปดูที่เครื่องเลยแหละโอเคไม่ยากไม่ยากเราเดินไปที่เครื่องก็ได้ครับ ขอให้น้ำแอปเปิลเรา ขายดีมิมี่ ขายดีสำลีแปะหัว อุ้ยหญ้าแห้งเก็บก่อนเลย อืมเดี๋ยวเราต้องอย่าลืมไป analyze ด้วยนะการที่เรา analyze เนี่ยมันจะทำให้เราได้การ craft อะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยถูกไหม ฉะนั้นเราต้องไม่ลืมเอ้าเครื่องนั้นอยู่ไหนวะอยู่นี่ใช่ไหมเครื่องนี้ป่ะ โอเคครับ วิ่งตัดตรงนี้ไปน่าจะเร็วกว่า สวัสดีครับ <coughs> ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ อะไรกันเนี่ย เปียกหมดเลย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะเดี๋ยวก่อนมีการเตือนอุ้ย โดน มดเหรอไม่ใช่ครับนี่มันเห็บเห็บหมัดเห็บเห็บและหมัดตัวพวกนี้มันตัวอันตรายมากเลยอะเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอุ้ย ต้องบล็อกก่อนอยู่ไหนอยู่ในน้ำด้วย โอเคอืม ได้เลย หมัดจริงๆด้วย พวกหมัดน่ารังเกียจได้เลย อือแต่อะอะไรอะไรจะหมดแล้วนะมิมี่อย่าไลค์คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นผมว่าผมต้องต้องสู้กับมันอะคือเครื่องเลเซอร์เราอยู่นี่ครับเราจำเป็นต้อง ต้องเข้าไปนะฮะ อ๋อนี่ไงไอตัวนี้มันไปกัดสายไฟอยู่ถึงว่า บ้าเอ้ย เจ้าหมัดเจ้าหมัดเวนแกะออกมาเอาตายง่ายขนาดนี้เลย เออ โอเคครับน่าจะได้แล้วป่ะ ยังมีอีกเหรอ โอ้โหเพียบเลยอันอะไรอ๋อใช่แต่อันอะไรจะหมดแล้วไม่รู้เพิ่มยังไงอ่ะเพลงแบบสุดมันเลย เออเพลงแม่งดูมันมากเฮ้ยมันโจมตีไปทั่วเลยอ่ะเจ้าตัวหมัดอ่ะมันเป็นอย่างนี้เหรอวะถึงว่ามันชอบไปตีถึงว่ามันชอบไปกัดน้องหมาเฮ้ยบังอาจนักนะ เฮ้ยโอ้โหสายลึกเข้าไปถึงไหนวะเนี่ยเออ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 โอ้โห เอาเนื้อเนื้อเน่าแล้วว่ะเนื้อเน่าแล้วแป๊บนึง ผม ผม เฮ้ยลืมไปเลยเราหิวโอ้โห ลืมไปเลยว่ากูหิว นึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องก่อนสู้ครับแป๊บนึง ลืมไปว่าตื่นมาแล้วมันใช้เวลาฮะถึงว่าเนี่ยมันเน่าเสียหมดเลย พลาดพลาดพลาด ผมต้องล่าอะไรสักอย่างเป็นเนื้ออีกแล้ว กินโอ้โหเราไม่ได้กินด้วยนะ กินเห็ดไปก่อนแล้วกันนะ กับน้ำผึ้งน้ำผึ้งได้ช่วยได้เยอะอยู่อะ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง โอ้ยกินถ้ากินดิแล้วเนื้อย่างล่ะเน่าไปแล้วใบตองพี่ย่างเสร็จปุ๊บพี่เก็บแล้วพี่ไม่ได้กินไงปล่อยทิ้งใช่มี่หิวน้ำด้วยเพิ่มมานิดเดียวเองครับ โอ้ยทำไงดีวะ มีอาหารชั่วคราวไหมเอ้ยมี snack เฮ้ยทำ snack ได้ทำ snack ได้ได้อยู่ได้อยู่ นี่อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ bandage ไอ้บ้า snack ตรงไหนวะ เว้ยมี bandage ด้วยอ่ะ ก็ต้องมีเนาะเวลาเราเจ็บทำไง กิน กินเห็ดกัน อร่อยอร่อยอร่อย วู้ เนื้อเน่าหมดเลยที่ทำมา เอาหวัดดีสแปม มีสแปมโผล่ด้วยโอเค เฮ้ยมืดอะ เราต้องใส่อะไรที่มีไฟครับ โน เออ เออ อะไรมาพี่บอกนั่นแหละที่บอกว่าเป็นรักษาแผลไม่ใช่อาหารอ๋ออย่างนี้นี่เองนี่คือที่พี่บอกสินะ โทษทีอะไรอยู่ข้างในครับ เออเดี๋ยวพี่ปิดให้แป๊บนึง เอ่อ ไปบินฟิว โอเค เอ่อ เมื่อกี้บอกว่าการจะเข้าไปอ่ะต้องใช้พี่จัดการเรียบร้อยแล้วใบตองมันต้องใช้ไฟครับ torch อ่ะทีนี้เราจะทำ torch ยังไงวะ นี่ไงต้องใช้อะไรอ่ะใช้ไฟเบอร์อีกแล้วอ่ะไฟเบอร์เอาจากไหนนะอ๋อก็ craft จากอันนี้ไง ชอบลืมจังเลย โอเคครับ พอเราได้นี้เราก็จะทำไฟได้อุ้ยถ้ามีไฟนี่โคตรดีเลยนะเพราะถ้าตามหลักแล้วแมลงแม่งกลัวไฟถูกป่ะยกเว้นแมงเม่าชอบบินเข้ากองไฟ craft แล้วก็ซื้อใส่ซะเลย safety first โอเค อุ้ย มือนึงถือไฟมือนึงถือเอ้ยโหมึงก็เกินไปมึงต้องไม่กล้าดิวะมึงต้องกลัวไม่ใช่เหรอเดี๋ยว มึงต้องกลัวดิเฮ้ยแป๊บนึง อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเจ็บ เออ อืมนี่เราสร้างสร้างกองทัพ เฮ้ยเออโอ้โหพวกเลือดไหลนี่มัน ได้ไม้สติ๊กกระถานได้ทอสคนละเกมแล้วใบตอง โอเคครับน่าจะได้อยู่ เอ๊ะผมว่าผมทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะไม่อยากจะบอกผ้าพันผ้าพันปิดตาด้วยเหรอวะเท่จังวะ เนี่ยได้สิบห้าอันแล้วเนี่ย นี่กูจะสร้างอะไรได้ชิบหายไปวอลแล้วนี่อุ้ยได้แล้วด้วยเฮ้ยหมวกซามูไร รอช้าอยู่ใหญ่วะจัดเดจัดเลยไม่ได้เหรอ ครับครับครับเหตุใดจึงครับไม่ได้ล่ะทำไมอะ เราไม่พร้อมเหรอมือไม่ว่างเงี้ยเหรอโอเคค่อยว่ากันครับ
Bam! Alley hoops, bringing the light.
โอเค ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปครับ มือเต็มปะเออหรือว่ามือจะเต็มวะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
See what's sneaking around here.
มันมีรูปที่นั่งด้วยอ่ะเบนช์คืออะไรอ่ะอาจจะต้องใช้เครื่องอะไรสักอย่างทำปะทำมือไม่ได้ครับ โอ้โห กัดไฟเพลินเลยนะกัดไฟเพลินเลยนะ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ให้ครับที่พันแผลเขาบอกว่าเราเจ็บอ่ะอ๋อเราคราฟแล้วนี่มิมี่ที่พันแผลไม่ใช่เหรอ เนี่ย ใช่เหรอ เราเราต้องเราต้องใส่เหรอหรือว่าไง ใส่ผ้าพันแผลเราจะดูเลือดยังไงวะอ๋อทางขวาครับ นี่ไงนี่ไง ฮะแค่นี้เหรอโหนึกว่าจะพันเยอะ ขุดได้ไหมวะ ไม่ได้ต้องใช้คอนฮะเราต้องใส่ดิ มันไม่ได้ใช้มันตอนแรกมันใช้มิมี่แต่เนี้ยมันใส่เมื่อไหร่ที่เจ็บ นะฮะ อ๋อมันแค่บอกว่าใส่แล้วเดี๋ยวมันจะฮีลให้เองเหรออะไรอย่างงี้เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเราทำใหม่ อะไรอะสลามโมสต็อกคืออะไรวะน้ำเมือกเหรอ น้ำเมือกเนี่ยนะ คำถามคือกูเก็บน้ำเมือกไปทำอะไรอุ๊ยอะไรอะ อ๋อตกใจ โอเคครับน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เรียบร้อยละเดี๋ยวออกได้ละ ตรงนี้ไปต่อได้นะถ้ามีคอนทุบ โอเค เจ้าพวกเหลือบไหลที่กัดสายไฟแล้วถ้ากูไม่ได้เป็นคนไอ้นี่ไปทำยังไงวะเนี่ย แล้วใครมันต่อสายถึงนี่วะ บ้าไปแล้ว บ้าหรือเปล่า ใช่ไปต่อพี่ว่าต้องใช้โต๊ะคราฟชัวร์เลย ไม่งั้นมันจะคราฟยังไงถูกไหม โอเคครับ แซบมากเลยครับเก็บแซบมาก่อนเก็บแซบมาก่อนแซบนี่ใช้ในการทำยาด้วยนะเออ ฮึบโอเค อะไรอะไรทำยานะตะกี้ที่ทุกคน เห็นเนี่ย เฮ้ยหอกจริงมันดีมากเลยนะเว้ยผมใช้มายาวนานมากเลย ซึ่งแม่งดีจัดๆหุยดาบ ดาบดาบมดครับ ดาบมดแดงเฮ้ยอะไรอะ อะไรอีกอะโอ้ เยอะจังวะ นี่มันไม่ใช่น่ารำคาญในโลกจริงแล้วเนี่ยมึงน่ารำคาญแม้กระทั่งในเกมเลยนะไอ้ต้นเหลือบไหล <coughs> ว้าว นี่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 อาหารอาหารชั้นดีอาหารชั้นดีเก็บก่อน โอเคครับ อืมเอาไว้ทำคืนนี้ เอาไว้มีไฟเราต้องทำ ชึบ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  เราหิวน้ำอ่ะ ก็ต้องขึ้นไปเอาข้างบนมามิมี่ เฮ้ยลูกเบสบอล <coughs> ผมว่าทำกินน้ำข้างบนได้นะมิมี่น่าจะได้อยู่ปะ เออ เรากินหยาดน้ำค้างทิ้งที่มันเหลืออยู่ได้นี่แต่คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหยาดน้ำมันอยู่ไหนบ้างวะใช่ป่ะ ตอนนี้ที่ทุกวันทุกวันนี้ที่กินคืออะไรอ่ะคือน้ำผึ้ง <laughs> โอ้โห <coughs> จะไปเอาหยาดน้ำยังไงวะเนี่ย โอเคครับ เราหิวมากเลยด้วย กินน้ำผึ้งไปก่อนแล้วกันเนาะ จะหมดแล้วอะ กิน sap ก็น่าจะได้นะ sap มันคือแบบว่า แบบ น้ำจากรากไม้อะไรเงี้ย
Hydration is the key to performance.
โอ้ แต่มันจะหมดแล้วนะเนี่ยน้ำผึ้งอะ เครื่องหมายตกใจอะไรอะ <coughs> น่าจะเป็น quest นะ quest ที่เราจะไปทำเนี่ย ใกล้เครื่องนั่นแหละ เครื่องนั้นน่ะ เครื่องที่เราจะไปครับ ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่ใช่ได้ไงวะ โอ้ย ติด ติด เอ้า มันเดินลงไปเฉยเลย นี่ไงที่เราไปทำเมื่อวาน เครื่องนี้น่าจะได้ละ แสดงว่าพวก เอ่อ มดธรรมดาไม่ทำอะไรเรา แต่ถ้าเป็นมด มดงานไม่ทำอะไรเรา แต่ถ้าเป็นมดทหารแม่งกัดเรารัวเลยว่ะ โอเค เอ่อ เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วยังไงต่อ activate ต้องกดปุ่มใช่ไหม ดูสิ ใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรด้วยนะเนี่ย จริงเหรอ เออ ใช้ระยะทางเซนติเมตรเฉยเลย หรือว่านี่คือเครื่องที่ทำให้เราโตครับทุกคน อุ้ย เอา อะไรอะ อะไรพังอะ ให้ไปดูต้นโอ๊กที่มันระเบิดตะกี้นี้ครับ เอออยู่ไหนวะ เอาตรงเลยมึงอยู่ไหนวะเนี่ยต้นโอ๊ก แม่พูดเหมือนกูหาง่ายเลยนะ นี่ปะต้นโอ๊กมีอยู่ต้นเดียว ไปเอาเอาหล่น น่าต้นโอ๊กแสดงว่าต้องไปตรงนู้นครับ เอ่อก่อนอื่น ผมอะต้องย้ายที่ถูกปะถ้างั้นผมอะเก็บของที่มันใช้สร้างบ้านมาด้วยเลยดีปะ <laughs> โคตรเถื่อนเลยอยู่ดีก็ไปรังแกน้อง นี่ไง ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วอะเอาไม่ได้เว้ย เฮ้ยน้อยต้องการอาหารน่ะ ต้องการอาหารน่ะขอทีเดียวนะได้โปรดขอร้องล่ะ ฮึบไปให้โดนไปให้โดน เออโอ้โหแม่นยำ นี่คืออะไรอ่ะ อัลฟริด อัลฟริดคือตัวอะไรวะ ได้เนื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ มันให้กดรีไซเคิลได้ เอ่อ พี่ทำอะไรครับ อ่าเล่นเกมอยู่ครับ <laughs> เออรีไซเคิลได้จริงด้วย เออโอเคเก็บมาเก็บมา อะไรที่มันสำคัญก็เก็บมาก่อน โอเคไปที่ต้นโอ๊กดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสร้างรากฐานใกล้ๆต้นโอ๊กเนาะนี่คือน่าจะเป็นต้นโอ๊กที่มันบอกใช่ป่ะ ไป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  ไปเลยครับไปเลยครับ หญ้าแห้ง หญ้าแห้งสำคัญนะแต่เรามีกี่อันแล้ววะเฮ้ยหรือว่าจะกลับไป analyze ดีก่อนดีป่ะ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ sap เหรอ เฮ้ยหยอดก็คือหยดน้ำค้างที่หล่นลงมาแล้วกินแล้วอิ่มด้วยนะ <laughs> กินแล้วอิ่มนะครับ เราเราจะคราฟอะไรวะตะกี้ อ๋อผ้าพันแผลใช่ไหม ที่เราจะทำอ่ะ จะได้ทำ iPad อันเนี้ย โอเคผมคราฟก่อนแล้วกัน แล้วก็ผ้าพันแผลที่มี่บอก คือมันน่าจะน่าจะแบบรักษาให้ดีเลยอะไรเงี้ย อ๋อใช้สองอัน บ้าจริง เอ๊ะเสียงแมลงร้องครับ เยี่ยมมากเลยครับ ร้อง ยอดเยี่ยมจริงๆ ร้องได้น่ารักมากเลยไหมต้องเอา plant fiber มาสามอัน นี่ได้เลย ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้นะฮะ แล้วก็ craft นี่ต้องใช้เนี่ย require workbench เห็นป่ะ แสดงว่าถูกแล้วล่ะ แล้วก็ต้องทำไม่ได้ครับ ต้องใช้ อุ้ยได้ค้อน อ้าวเราทำค้อนได้นี่ เราไปทุบไปตรงนั้นได้ครับ ธนูก็สำคัญนะ จริงๆผมอยากได้ธนูมากเลยอะ โอเคโอเคแต่ว่าต้องต้องต้องไปตีตัวไอ้นั่นก่อนอะ ตัวเล็กๆอะตัวที่มันแม่งแม่งเหมือนแมลงวันอะแต่แมลงวันไม่น่าเล็กขนาดเนี้ย นี่คือตัวอะไรวะเนี่ยมิมี่มันคือตัวอะไรอะ โอเคระหว่างนี้เราเก็บ plant fiber เผื่อต้องใช้ยาจริงๆยาก็สำคัญนะ เออ นี่ไงต้นโอ๊กทุกคนเจอแล้ว โอเค มันห้องแอร์แอร์ตัวอะไรกันอะเฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นรังเลยเลยว่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ยมีเสียงปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บด้วยอะไรอะนี่คือที่มันระเบิดตะกี้ปะเนี่ย ใช่ไหม มีลูกโอ้นี่ไงต้นโอ๊กจริงด้วยครับ เฮ้ยรังมด นี่คือมดไอ้นี่ปะเนี่ยอย่าบอกนะนี่นี่ไงนี่มันมดทหารที่แม่งดูเดือด ดูเดือดเลือดพล่านดูดิไอ้ตกใจวิ่งหนีเลยเนี่ย โอ้โหโคตรเดือดอะไอ้มดเวรเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราเคยปราบไปแล้วแต่ตอนนั้นเราชนะได้เพราะว่ามีนี่นี่ โอ้ แม่ว่าจะไม่ทำค้อนแล้วนะแต่สงสัยต้องใช้ว่ะเพราะมันได้หลายๆอย่างเลยครับเออเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะหยุดก่อน แกเป็นใครอะแกทำอะไร แกทำอะไรอะ เข้าไปเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปังปอน พี่เอ่อพี่จะเข้าไปจริงๆเหรอ โอ้โห ฆ่ามันเลยเหรอมิมี่ใจเย็น เดี๋ยวจะเอาค้อนมาทุบต้นโอ๊กก่อนนี่คืออะไรเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ยฮะมามุดอยู่ตรงเนี้ยผมจะหาหินอันนึงอ่ะเพื่อจะทำโอ้นี่ได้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  เดี๋ยวจะได้ทำค้อนขึ้นมาครับผมว่าค้อนอะทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะ เมียตายกับตายนะ นั่นน่ะสิ ใบตองพี่ก็คิดเหมือนใบตอง เข้าไปเนี่ยพี่จะรอดยังไงวะดูค้อนนี่ทำอะไรได้บ้างบล็อกนี่มีอยู่แล้วเออ เออเอ้ยหอกเรากำลังจะ <laughs> หอกจะชำรุดแล้วครับ โอเคนี่น่าจะได้เยอะอยู่โว้ยโว้ยเก็บไม่ได้เลย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอเคโอเคโอเค นี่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 เก็บไว้เก็บไว้เผื่อต้องทำนะฮะไอ้น้ำนี่เราเคยกินแล้วไม่ดี เข้าไปเลยเหรอ ได้ เออ ได้เลยอยากให้เข้าก็เข้าแต่เข้าไม่สุดนะ เฮ้ยเก็บมาได้ด้วยขอเก็บนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยน้ำผึ้ง วันนี้น่าจะทำเป็นเกราะได้นะพวกเนี้ยผมว่า เออจริงเอาจริงๆใจลึกๆพี่ก็อยากแอบเข้าไปสำรวจว่ะ เราเข้าไปสักตื้นๆดีไหมถ้ารู้ว่าจะตายเดี๋ยวซอยร้อยเมตรชาย <laughs> วิ่งร้อยเมตรชายก่อนเลยอ่ะพูดแค่เนี้ยถ้าจะตายอ่ะขอเก็บนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูซิข้างในมีเอาอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยดน้ำหยดน้ำกินก่อนกินก่อน
Feeling refreshed.
<laughs> หยดน้ำไหลแล้ว อ๋อทุบแล้วมีน้ำกระเด็นออกมาแล้ว มันคือหยดน้ำน้ำค้างครับโอเค เข้าไปนี่บอกเลยนะถ้ามีอะไรพี่ซอย ร้อยเบ็ดชายก่อนเลย นะ
Safety first.
จุดไฟเข้าไปมดน่าจะกลัวไฟนะเว้ยตามหลักแล้วอะ โอ้โหตัวแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะพึ่ง เป่าก็จะเต็มเฮ้ยอันตรายว่ะ ตัวแรกตัวตัวเดียวเราจะสู้ได้ป่าวะ ก็ลองดูเฮ้ย ไม่ถึง เออเฮ้ยมดงานอันนี้ไม่น่ากลัวครับอันนี้ไม่น่ากลัวมดงานไม่น่ากลัวถ้าเป็นมดทหารน่ากลัวดูเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เออหน่อยแน่ เฮ้ยไปไหนไม่โดนเลย เอาปลาผิดอีกกู มันเรียกเพื่อนมาเนี่ย เอาตายละโอเค เฮ้ยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่มันขู่เฉยๆครับ <laughs> ไม่ทันละปังปอนพี่ตีซะตายเลยเป่าก็จะเต็มเออว่ะใบตองพี่ลืมไปเลยเฮ้ยจะเต็มจริงๆด้วย โอ้พี่ต้องการสร้างแล้วล่ะตอนนี้พี่ต้องคราฟอะไรบางอย่างแล้วไอ้ workbench เนี่ยพี่จะทำยังไงวะพี่จะสร้างไอ้ workbench ยังไงวะ ไอเนี่ยไอไอ workbench น่ะหรือว่าพี่ต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมาก่อน อย่างเงี้ยเหรอ โอเคถ้าของเต็มพี่ก็คงต้องทิ้งอะไรโอ้ยเนื้อก็จะเน่าอยู่แล้วกูยัง <laughs> พี่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าพี่มีเนื้ออยู่ที่ยังไม่ได้กินใช่ไหม นี่มีส่วนชิ้นส่วนด้วย เฮ้ยพี่กินเห็ดได้พี่กินเห็ดได้ เหรอไม่น่ากลัวเหรอ ก็ไม่เฉยๆมันแค่ครูใจเย็นใจเย็นเรายังไม่หิวขนาดนั้น นี่ในถ้ำมดนะครับผมทุกคนนะฮะจริงๆเราต้องไปสำรวจต้นไม้นะผมแต่ เราเจอนางพญาทำไงวะ ไม่หรอกมั้ง ดับไฟดิ โอเคดับไฟน่ากลัวขึ้นเลย
Bam! Alley hoops,
โอเคดูซิ
bringing the light.
ตรงนี้น่าจะเป็นใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี มีมดอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะ มันเป็นรังประเภทไหนกันวะ อ๋อ น่าจะเป็นมดทหารตัวนี้ เพราะรู้ว่าเราบุกเสียงมันเอ้ยเอ้ยแต่เสียง <laughs> เดี๋ยวนะเสียงมันเยอะไปหมดเลย มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ ไฟล์เกมสักสองกิกได้ไหมครับประมาณสามครับ ของบางปอนสามโหลดประมาณห้านาทีเสร็จอะ เดียวนะ มีตัวเดียวเหรอเป็นมดแบบไหนกันวะอุ้ยนี่มดทหารนี่วะ อุ้ยอุ้ยเจ็บมากเจ็บมากโหเดี๋ยวก่อน โหตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือมดทหารที่แท้จริง ไม่ไหวเว้ย ตัวนี้มันโหดเกินเบอร์ อุ้ยนี่ขนาดกันนะเนี่ย มาเลยมาโอเคโอเคเราจะขึ้นไปพักก่อนโอ้ยโอ้ย อืม วิ่งได้วิ่ง เอาไงดีวะ ถ้าพี่ปราบได้ก็คงจะดีแต่ว่าพี่อยากจะรู้ข้างในมีอะไรอะ เลือดเราจะไม่มีเอาเนี่ย ถ้ากินอันนี้จะเพิ่มเหรอวะ เฮ้ยเลือดเพิ่มโอ้โหกิน
I've had worse, I guess.
เห็ดเลือดเพิ่มเอาหน่อยครับจัดไปครับ หอกใกล้หักแล้วแต่น่าจะน่าจะทันอยู่อะ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ถ้าเรามีเห็ดเพิ่มเลือดก็สู้ได้อยู่ครับ ไม่ตองมังปอน มาอืมเลือดเต็มอีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยเลือดเต็มเฉยเลย เลยสบายมากสบายมากสบายมาก เออเราแค่โดดหลบให้ถูกจังหวะมันจะง้างมันจะง้างเวลามันจะตีจะถอยหลังจะตีจะถอยหลังปึ๊บเราก็โหลดหลบมันถูกต้องแทงรัวจัดไปอือหือแกสู้ฉันไม่ได้หรอก ฉันน่ะคือนักต่อสู้ทีมชาติ เฮ้อ เออพลังหมดแป๊บนึง ตามีหน้าหมดตามีหน้าหมดชาร์จก่อน โอเค สมมติทหารมันฮิวได้เออหอกเกือบหักแล้วไปตอง แย่ละไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ผมดู Dark Souls ปะเนี่ย <laughs> เออมันเคลื่อนไหวเหมือน Dark Souls แล้วหลบการโจมตี ตายเฉยน้องมดอ้าวเรามาทางไหนวะทุกคนทางนี้ปะ แสดงว่าผมต้องไปอีกทางหนึ่ง ทางไหนวะเนี่ยข้างบนนี่โอ้โหเป็นรังมดเลยนี่นะเข้านั่นน่าเข้าตรงนี้ ผมจะเจอนางพญาปะวะ ถ้าเข้าไปลึกๆเนี่ยแต่มันมีมดตัวเดียวเนี่ยนะมันไม่ควรจะเป็นรังมดอย่างยิ่งเลยทั้งนั้นอ่ะถูกปะ บ้าแล้วไม่สมจริงเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโอ้ย วิ่งก่อนอะไรเนี่ยโอ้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 ทางตันทางตันต้องขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนชิบหายละขึ้นทางไหนเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้เว้ย อ่ะ โอ้โหโดนลุมลุมล้อมโดนลุมล้อม โดนลุมล้อมโดยมดตายแล้วตายแล้ววิ่งก่อน พลังอาวุธกำลังจะหมดพลังกำลังจะแตก หลบแล้วตีใช่ไม่แตกหรอกพี่ เฮ้ย เอ้า โอ้ยเล่นใหม่ <laughs> เกมว่ะ เกม เกมเฉย auto save ตรงนี้ <laughs> เกมจริงอุตส่าห์บอกให้วิ่งยังจะหันโทษที เออไปตองวิ่งได้วิ่งแต่พี่คือตอนแรกอ่ะนึกว่านึกว่าเราเหลือหอกอีกสักทีจะเข้าไปแทงไงแต่ว่าเราตายซะก่อน นะครับ เราก็ได้รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ มันยัง เออเมื่อกี้ ต่อให้เราตีมดสองตัวนั้นตายอ่ะเราก็ยังไปไม่ได้นะเพราะว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนมันปีนไม่ได้อะครับไม่รู้ทำไมอ่ะ ไม่งั้นเราปีนหนีไปได้แล้วไง อืม โอเคเป็นการสำรวจ ที่แสนน่ารัก เฮ้ย ของจะเต็มอ่ะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราสู้ได้อยู่นะ เออแป๊บนึงนะเราต้องสำรวจต้นโอ๊กที่มันระเบิดไอ้ที่ระเบิดมันคืออะไรอ่ะไฟเหรอ ใช่ก็บ้าแล้ว อะไรวะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงมีควันอยู่ครับ อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่เจอแมงมุมนะ ด้านหลังคืออะไรมิมี่ที่ต้องไปเหรอไม่ใช่แล้วใช่เหรออุ้ยอย่าไปแกล้งน้องดิ มดตัวนี้มันเลวจริงๆเลยพวกมดทำงานเนี่ย ไม่ชอบเลย โอ๊ย มันชอบมาตีตัวอื่นน่าสงสารยัง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแซปเฮ้ยดีเลยโหเอาไปทำยาสินะอืม เฮ้ย แซปนี่มันแข็งขนาดนี้เลยเหรอวะ เออหล่นกระจายโอ้โหโอ้โหร่ำรวยแซปกันเลยเว้ยนี่ทำยาได้มั้งครับ นี่อะไรอ่ะ เอาคนบิด นี่เป็นเศษไม้ทุกอย่าง เฮ้ย อะไรอะไรแกเป็นอะไรอ่ะแกเป็นมดมดงานหรือว่าเป็นมดทหาร เป็นมดงานก็จงถอยไปไม่ยุ่งโอเคครับนี่เป็นมดงาน โอเคต่างคนต่างอยู่ คนต่างอยู่ก็โอเคฉันจะไม่คิดทำร้ายนายหรอกนะเฮ้ยนั่นคืออะไรวะ ด้านหลังคืออะไรมิมี่ที่วิ่งเมื่อกี้เหรอ ไม่เห็นจะเจอเบย จริงๆมันต้องไปทางควันตรงนั้นโอ้โหควันพุ่งเลยนี่อะไรอ่ะ Well flavor drink เนี่ยเป็นน้ำดื่มนะ น้ำดื่มเหรอ วุ้ย กระป๋องโค้ก
My parents never let me have soda.
เออ พ่อแม่ฉันไม่เคยอยากให้ฉันกินโซดาเลยก็ไม่รู้คำใบแต่ว่ามีน้ำแต่ตอนนี้ต้องกินแล้วล่ะ โอ้โหกินเกลี้ยงเลยอะไรมันจะเกลี้ยงขนาดนี้วะ คนบ้าอะไรจะกินได้เกลี้ยงขนาดนี้เอาแล้วออกไม่ได้ด้วยนะ ได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเค โอ้ย จะทำยังไงได้วะ โอ้โอ้แมงมุมอุ้ยขนลุกเลยอะแมงมุมแมงมุมโอ้แป๊บนึงทุกคนมันเจอแมงมุม ตัวเบลเลอร์เลยอะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ก็แมงมุม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยหนูยังไม่พอเฮ้ยเฮ้ยมันมันมัน เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่พร้อมมันไต่ได้ปะวะไต่ได้ดิพวกนี้มันไต่ได้อยู่แล้วแมงมุมอะ ไม่เอา มันแมงมุมอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหนี่มันถิ่นแมงมุมชัดๆเลยครับผม มันจะตายแล้วเนี่ย ยังวัยรุ่นอยู่เลยกูต้องมาตายเพราะแมงมุมกัดแล้วเหรอเนี่ย ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เจอกันยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะเออพร้อมเมื่อไหร่นะพูดเลยแมงมุมก็แมงมุมเหอะ ต่อให้มีมีผึ้งสักสิบตัวจะสอยให้ร่วงเลยเฮ้ยจริงๆเรา ให้เต่าทอง อะไรอะครับข้างในซากแมงมุมเหรอน่ะ ซากแมงมุม เลอ มาตายอะไรตรงนี้วะ ข้างในมันคืออะไรวะขนลุกวะเมื่อไหร่จะพร้อมเล่นแม่งเลยใจเย็นมิมี่ นี่มึงตายยังเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ตายยังโอ้ยขนลุก ตายยังอะเฮ้ยไอตัวนี้หนีแสดงว่ายังไม่ตายแสดงว่ายังไม่ตาย ไอตัวเล็กๆเมื่อกี้มันหนีครับ โอ้โหขนลุกเลยอะ ผมมันหลับแน่นอนเออพี่ก็ว่างั้นอะ ไงดีวะ เราสามารถเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเห็ดเป็น เปลี่ยนน้ำอ่ะน้ำผึ้งอ่ะเป็น
Ugh. I've had worse, I guess.
อ๋อไม่ใช่ดิ อืม แป๊บนึงนะอ๋อเราใส่ได้คือที่พี่อยากจะถามเนี่ยเพราะว่า เรามาทดสอบกันไหมว่ามันนอนหรือว่ามันตื่น ผมว่ามันหลับพี่ก็ว่ามันหลับไปตอง เอาไฟเผาอ่ะมิมี่ อืม เป็นลังเลยนะไอ้หนุ่ม อยู่กันเป็นแก๊งเลยนะ กินอยู่ปะเนี่ยกินเพื่อนตัวเองเหรอ ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวคงไม่เห็นกูหรอกมั้งที่เดินมานี่ไม่ใช่ว่าเห็นเราหรอไม่เห็นนี่จะเห็นได้ไงอะ เมื่อกี้เราต้องไปควันก่อนครับ นี่อยู่นี่อุ้ยมันดักอะ เอาไฟเผาเลยโยนเลยปะ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ฮะ ฮะ auto save แล้วด้วย อืม อย่าเดินขึ้นมาได้ไหมเนี่ยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วบักเฮ้ย กระโดดไกลปะวะแมงมุมโอ้ยวิ่งเร็วมากเลย <laughs> เอาไงดีอะเอาไงดีอะอุ้ยตรงนี้มีหินตั้งหลักได้ ไม่โยนสักทีใจเย็น เราก็จะให้โยนอย่างเดียวเลย เย็นๆนะ อะไรกันเนี่ย มันเป็นไม้มันพังวะ จากระเบิดเมื่อกี้เหรอ วินี่มีอะไรบางอย่างอยู่